สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ ผมนะครับ ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับผม วันนี้มา รีวิวนะครับ โช้ค ค้ำฝากระโปรงนะครับ หน้ารถนะครับ รถ Toyota Hilux Revo นะครับ ครับผม วันนี้ก็มารีวิวนะครับ โช้คค้ำฝากระโปรงหน้านะครับ ทีนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ไม่ต้องใช้ เสาค้ำอันเดิม นะครับ เสาค้ำเดิมจากโรงงานเราก็ไม่ต้องใช้แล้ว นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มา รีวิว ให้ทุกท่านฟังนะครับ ว่าวิธีการติดตั้ง ติดตั้งอย่างไร ติดตั้งแบบไหน ติดตั้งตรงไหนนะครับ ก็อันนี้จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ไม่ขอเอ่ยชื่อยี่ห้อครับ ดูตามภาพเอาครับผม ก็ไม่ใช่ของแท้ศูนย์นะครับ ก็สั่งมาจากเน็ตนะครับ แล้วก็มาติดตั้ง ครับ ก็ ตัวนี้ก็จะมีขาล็อกด้านนี้นะครับ ขาล็อก ที่ตัวฝากระโปรง นะครับ เป็นขาล็อกยาวๆดำๆแบบนี้ นะครับ ก็คือขันน็อตตัวนี้ตัวเดียว นะครับ ปกติจะมีน็อตล็อกสองตัวแบบนี้นะครับ ที่ฝากระโปรง นะครับ ทีนี้ ตัวนี้เราไม่ต้องถอด ถอดน็อตตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ ถอดน็อตออกมาเสร็จแล้วก็เอาเหล็กตัวนี้สีดำนี่นะครับ เหล็กสีดำ เข้ามาใส่ นะครับ แล้วก็อัดน็อตเข้าไป นะครับ เสร็จแล้ว ด้านล่างนี้ ก็อีกด้านหนึ่งก็เอามาค้ำกับด้านนี้ครับ อยู่ข้างๆ กองอากาศ ในห้องเครื่องยนต์นะครับ ก็จะได้น็อตมาตัวหนึ่งจะมีขา แบบนี้ ขามันจะยาวๆ แล้วก็งอๆหน่อย นะครับ งอๆหน่อย แล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นตัวเมียครับ อยู่ด้านหลัง ตัวเมียอยู่ด้านหลัง แล้วเราก็ขันน็อตตัวนี้เข้าไป นะครับ เดิมตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้จะถอดได้นะครับ ตัวนี้จะถอดได้ นะครับ ถอดได้เป็นเกลียว แล้วก็เอาหัวเนี่ยมาใส่นี่ก่อน นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวเมีย นะครับ ก็ใส่เข้าไป ครับ ขันให้แน่นนะครับ ขันแน่นเสร็จปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นอิสระนะครับ หมุนได้นะครับ นะครับ แล้วก็เอาก้าน เอาก้านโช้คเนี่ย เข้ามาใส่นะครับ หมุนเกลียวตัวนี้ นะครับ หมุนเกลียวเสร็จปุ๊บก็ อีกด้านหนึ่งเราก็ เอามาใส่ ทางนี้ นะครับ หันเสียบเข้าไปแล้วก็อัดน็อตด้านนี้ นะครับ ติดตั้งง่ายครับไม่ยาก ครับซื้อติดตั้งเองได้นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับข้างนี้อีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างหนึ่งก็เป็นลักษณะเดียวกัน นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีน็อตสองตัวเหมือนกันนะครับ ตัวล่างเราก็ไม่ต้องขันนะครับขันแต่ตัวบนออก เสร็จแล้วก็เอาเหล็กดำตัวนี้ครับ ค้ำโช้คมาใส่ นะครับ นี่ครับ ใส่ใส่เสร็จปุ๊บเราก็ มา เหมือนกับข้างนู้นครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียครับเราก็เอาร้อยเข้าไปในนี้ตัวเมียอยู่ด้านในนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรู เราเอาตัวเมียใส่ไปทางนี้ นะครับ แล้วก็เอาหัวนี้มาล็อกก่อน นะครับมาอัดน็อตเข้ากับตัวเมียให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวก้านโช้คมาใส่ ครับก้านโช้คตัวนี้มาใส่ตรงนี้ตรงนี้หมุนเกลียว นะครับใส่พอแน่นเสร็จปุ๊บ เราก็เอาด้านนี้มาใส่ ตัวล็อกตัวนี้ ใส่เข้ามา ครับแล้วขันน็อตตัวนี้ให้แน่น ครับตัวนี้ก็จะมี น็อตอยู่นะครับเอาไว้ประแจจับสองด้านขันจะได้แน่นนะครับ ครับก็ติดตั้งไม่ยากเลย นะครับผม สำหรับใครที่จะสั่งมานะครับ มาติดตั้งเองก็ กลัวว่าจะติดตั้งไม่ได้ จะใส่ไม่เป็นนะครับ ไม่ยากครับใช้เวลาติดตั้งไม่นานนะครับ ใช้เวลาติดตั้งไม่นานเลย ติดตั้งง่ายมาก ทุกคนก็ทำได้นะครับ ไม่ยาก นะครับแค่ ขันน็อตแค่นั้นเองนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ นะครับ เวลาเปิดขึ้นก็ง่ายครับยกขึ้นแล้วก็ปล่อยมือ นะครับ นะครับวันนี้ก็นำสาระดีๆมาฝากนะครับ เท่านี้ครับผม ชอบคลิปของผม กดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่องมีรีวิวมาโชว์ครับผมวันนี้ ก็ ครับมีสาระมาฝากกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ